ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในการ Delta Review การรีวิว deck shadow paladin สาย Blaster นะ
เป็นยังไง
ไปดูกันเลยครับ
เย้
เริ่มมาที่ตัวแรกนะ ตัวเริ่มนะฟูบันนะ skill ของมันคือเมื่อเจวลิน ride ทับนะ คุณสามารถเซต Blaster Dark หนึ่งใบขึ้นมือได้ครับผม ถอยไม่ได้นะครับ แล้วก็ critical อะไรก็ได้ห้าใบนะฮะ ตามนี้ครับคีอะไรก็ได้ห้าใบ แล้วก็ คีเออเป็นงนะ คีลูอาร์ตอีกสองใบนะ skill ของลูอาร์ตก็คือคีลูอาร์ตนะจะ drop soul ริชอนสามเมื่อจบ turn ที่ van ถ้า van เป็นลูอาร์ตนะฮะนำอยู่นี้กับใต้กองได้ แล้วก็ auto เมื่อ unit ถูก retire จากช่อง rear guard นะ ถ้า van เป็นลูอาร์ตจั่วการ์ดจั่วการ์ดหนึ่งใบนะ ใส่สองใบเพราะถูก restrict จะไปใส่เป็นคีอะไรก็ได้เจ็ดใบก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลย ผมใส่อย่างนี้เพราะผมเอามาเก็บวนกองเฉยๆแล้วก็ draw ยัสโซบวกสามพันนะฮะสามใบ stand สองใบ heal นะฮะ heal น้องหมา ผมใส่ไป heal น้องหมา คุณจะใส่ไป heal แล้วก็ได้ heal เอฟ ซี ก็ได้แล้วแต่คุณฮะสี่ใบ เออสว่าไปลืมบอก skill stand เนาะ stand นี่ stand นกเนาะ มันบอกว่า rest ตัวเองนำกับกองสับกองเปิดสองคอ ครับผมตามนั้น จากนั้น sac sac ตัวเองเมื่อตาย เอ้ยเมื่อจบ turn แล้วก็ พี จี นะ เป็น พี จี ธรรมดานะหนึ่งใบ พี จี หงาย dam สามใบนะ เจวลินสี่ใบ skill ของเจวลินนะ เมื่อถูก ride ทับ อ่า เมื่อหยุดตัวมัน ride ทับฟูลบอลนะ ตัวเองตัวเองจะบวกสองพันนะ ก็คือยืนแปดพัน แล้วก็ skill นะ เลือกทิ้ง shadow paladin เกรดสามนะ เมื่ออยู่ในโรงเรียนนะ ค้นหา Phantom Blaster หนึ่งใบนะนำขึ้นมือ ต่อไปนะ ชารอนสามใบ คุณจะใส่ชารอนสี่ก็ได้นะ ผมหาเจอแค่สาม
อืม
skill ของชารอนนะ เลือกมือหนึ่งเลือกเกรดสามบนมือหนึ่งใบ stand เมื่อลง rear นะ อ่า คุณสามารถ ค้นหา Blaster Dark ได้นะ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งนะฮะ skill ล่างนะ ในขณะที่คุณ retire นะ ผลของอ่า ถ้า van คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าแต่ชื่อ Blaster อยู่นี้นับ นับตัวเองเป็นสองนะสามใบ ทิ้ง Strike คาเลตสี่ใบนะครับ ต่อไปที่เกรดสองนะวานิลาปิด Blaster หนึ่งใบนะ ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะ ผมใส่
เราใส่เป็น
ตัวนี้เพราะว่ากันหลุดนะ
บอสเตอร์แอค
ครับผม แล้วก็ Blaster Dark สองใบ skill ของ Blaster Dark คือ เมื่อตัวเอง ride ทับเจวาลินตัวเองจะบวกหนึ่งพันนะ จะเป็นยืนหมื่น แล้วก็เมื่อลงบาสสองยิง rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบอะยิงโง่ๆเลยอะ ต่อไปอะ Masquerade สามสามใบ skill ของ Masquerade ก็คือ ถ้า van คุณเป็น Blaster ตัวเองจะบวกสามพันก็คือตีสิบสองนั่นแหละ เอาไว้กักเกตสู้ตอนเกตสองก็ได้นะ แล้วก็ตัวมาช่วยทำ ritual นะ เพราะว่า deck นี้ก็ยังพอมี ritual อยู่ ก็กับโมเฟซ่านะ กับ ritual สะกับ skill ของเขาก็คือ ritual สามเมื่อโจมตีเมื่อโจมตีตัวเองจะบวกห้าพันและได้ text เมื่อโจมตี hit blast หนึ่ง search เกตหนึ่งลงมาได้นะ แล้วก็ skill จาก drop zone นะ G break หนึ่งตัวเองเกรดลบหนึ่งครับผม เกรดสามครับ เทคนิคจะไม่สอนวิธีการเล่นนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างกาวนิดหนึ่งนะ
สอนได้ครับนิดหน่อย
ตัวนี้นะสี่ใบ Phantom
บัสเตอร์
รีบิดเบงนะ skill ของมันคือ soul blast สามเมื่อมี Shadow ride ทับ ตัวเองจะบวกหมื่นและได้ text เลือก retire rear guard ตัวเองสามใบนะ เมื่อวันเมื่อโจมตี vanguard คุณสามารถจั่วการ์ดสองใบ เลือกการ์ดจาก damage zone สามใบนะหงาย และคู่แข่งไม่สามารถ call เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าลงมาป้องกันได้นะ แล้วก็มี text เลือก retire rear guard หนึ่งใบนะ เมื่ออยู่ลงช่อง van ค้นหา Blaster จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call เอานำขึ้นมือจากนักสับกอง ต่อไปนะพระเอกของเรานะ Blaster Dark Diablo skill ของมันคือ ในขณะที่คุณจะ stride นะ ถ้าการที่ stride จะเป็น Blaster นะ เกรดทุกใบบนมือของคุณจะเป็นสามนะ แล้วก็เทคล่างก็คือใน turn ของคุณ ถ้าอ่า Phantom Blaster Diablo นะฮะ stride อยู่ เลือก retire rear guard คู่แข่งได้หนึ่งใบครับ G Unit นะฮะ Dark Strider หนึ่งใบ ไม่ต้องบอกเทคเนาะ เพราะเดี๋ยวเทคจะบอกอีกทีตอนคลิปดู art นะฮะ ซึ่งไม่รู้จำไม่ได้ว่าทำยัง
เอ่อยังเอ่อทำแล้วครับแต่ไม่ลงครับ ก็เลยไม่ทำครับ
อ่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกตอนคลิปดู art นะฮะ ใบนี้นะ ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราบอกให้นะ ritual สามต่อจำนวนเกรดอีกหนึ่งใบใน drop zone ตัวเองจะบวกห้าพันครับผมหนึ่งใบ Phantom สี่ใบ skill Phantom blast หนึ่งหงายตัวเองใน G Zone ถ้า G Zone มีสองใบหรือมากกว่า ตัวเองจะได้บวกหมื่นบวกคีและได้ text sac rear guard ตัวเองสามใบ เมื่อโจมตีคู่แข่ง retire ตัว rear guard ตัวเองสองใบ ถ้า retire ถ้าไม่ retire สองใบนะ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดมากัดจากมือได้ ห้ามกัด เกเซอร์สองใบ skill เกเซอร์คือ blast สอง blast หนึ่งหงายร่างแรก retire rear guard สามใบ เปิด top สองยิงได้ อ่า ถ้าเป็นเปิดเจอเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า ยิงได้ แล้วถ้าเกิดมีตัวร่างแรกสามใบ หรือมากกว่าตัวเองจะบวกคี
และนี่นะครับผม
ร่างแรกครับผม
ออร่า
เกเซอร์ดราก้อน skill ของมันคือ blast หนึ่ง soul หนึ่งเลือกหงายตัวเองในอ่า G zone นะ เลือก retire rear guard ของตัวเองสองใบ จากนั้น คุณสามารถจ่ายคอร์ถ้าคุณจ่าย แสดงการ์ด top สองนะ ถ้าเป็นเกรดหนึ่งต่ำกว่านะ ตัวเองจะบวกห้าพันนะ และนำการ์ดที่แสดงนะกลับขึ้นมือ ก็คือการเติมมือแบบโง่ๆนะฮะ ใบต่อมานะ จะเป็นเจนการ์ด ritual สามนะครับ ที่บอกว่า ritual สามชิวบวกหมื่นนะสามใบ แล้วก็ G guard ทำ ritual ง่ายๆฮะหนึ่งใบ กับแดกไวเซอร์โบนัสนะ skill ของมันคือเมื่อเมื่อลงช่องการ์ด เปิด top ห้าเอาเกรดหนึ่งทุกใบที่เปิดได้ลงมาการ์ดนะ ซึ่งมันจะมา combo กับการ์ดใบนี้ จี จี ที่เราใส่มาใบเดียวใบนี้ skill ของมันบอกว่าเมื่อลงมานะฮะ แต่ไม่ได้บอกว่าลงมาจากมือนะ ก็คือใบนี้เปิดมาแล้วเจอใบนี้ก็สามารถปาการ์ดได้เลย perfect guard
โอ้ my god
ครับผมตามนั้น
<laughs> อ่ามี combo สอนไหมครับ เล็กน้อย
combo นะ
ๆนิดนิดนิดหน่อย โอ้ยเฮียแวนว่ะ
วันโว้ย
แหม
ใบนี้นะ ride เป็นใบแรกเนาะ เราต้อง ride ถูกตัวนะ ride เป็นเจวาลิน จากนั้นใช้เทคของฟูบันนะ search blaster dark ใบนี้ขึ้นมือ แล้วจากนั้นถ้าเกิดเรา ride ไปเกรดสองได้ ride ครับ ยิงเขาไม่ต้องยิง เปลือง dam ไอเปลือง blast จากนั้นถ้าเกิดเราลงมีบาสคิวเลตลงมาครับผมมาสคิวเลตหรือแอคก็ได้นะลงมาแล้วก็แห่ตีมันเลยครับ ตี แล้วก็เอาตัวนี้ตี เช็ค สมมติเช็คคีเช็คคีเนาะ ก็โยนให้มาสคิวเลตแล้วก็คี van ง่ายดี ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นเกรดสามลงเจอเกรดสามนะ แล้ว dam เรามีประมาณสาม dam ride เป็นตัวนี้ครับผม แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเขายังกักกักเกรดนะ เราเราสามารถ ride ทับต่อได้นะ เมื่อผ่าน turn ต่อไป
ก็ง่ายๆจีโซนะครับว่าคน
ห้ามการ์ดโง่ๆครับผม
stride ใบแรกเป็นใครครับ
G zone เหรอ ถ้าสมมุติฝั่งตรงข้ามมีสี่ dam แล้วเรามีหงายอย่างน้อยหนึ่งใบนะฮะ stride เป็นใบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติเรามือเราค่อนข้างโอเคนิดหน่อยแล้วก็ stride ไปตัวนี้ได้เลย สมมุติเรายิงไปตัวนี้ก็ stride ไปตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ใช้เทคนะฮะตีเสร็จ sac สองสมมุติเรามีเอานี้แล้วกันมาชาลอน อ่า เราต้องเอาบัตเตอร์แอคตีก่อนเพราะบัตเตอร์แอคแม่งตีไม่เข้า van นะ เราต้องมีชาลอนกับบัตเตอร์แอคอย่างนี้เนาะ แล้วก็สั่งตีไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดตี van ตีนะ blast หนึ่ง soul หนึ่ง กิน กิน แต่ว่ากินเนี่ยคือได้กินแค่ตัวนี้ตัวเดียว เปิด top สอง ถ้าสมมุติเราเปิดได้อย่างนี้ หรืออย่างนี้ อย่างอย่างนี้สองใบคือ perfect เปิดได้ฮิวตั้งแต่ต้นเกมคือชิบหาย <laughs> ครับผม ตีเสร็จเป็นสสมมติเราเปิดได้
ก็
โชคดีนะ เปิดได้เกรดหนึ่งต่ำกว่าสองใบ เป็นตีสามสิบหกครับผม ฝั่งตรงข้ามก็อย่างน้อยก็ต้องปา G guard มานะ ตีเสร็จสมมุติเราเช็คได้ triple cri อะโยนให้มา แล้วเข้าฝั่งตรงข้ามปา perfect guard โยนให้มัสคิวเลตมัสคิวเลตโจมตีก็จะเป็นสิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด แบบโง่ๆครับผม จากนั้นถ้าฝั่งตรงข้าม เห็นฝั่งตรงข้ามมีประมาณสี่ dam ห้า dam นะ และ rear guard เขา ค่อนข้างจะน้อยนะฮะ ride เป็น Blaster Dark แล้วก็ skill ของ Blaster Dark ก็จะทำงานนะ ถ้าสมมติเราจะ stride เป็น Blaster นะ เราสับทิ้งอะไรก็ได้นะเกรดเป็นสามหมด ทิ้งไปนี้ อะไรก็ได้แหละ แต่ผมอยากทิ้งไปนั้น แค่นั้นแหละ แล้วก็ stride เป็นนี่ skill ฐานเนาะบอกว่ายิงหนึ่ง ปิ้วโง่
ยิงฟรีๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม แล้วก็เอานกมานิดนึงก็ได้ ถ้าเกิดสมมตินกอยู่บนมือ ก็เอากลับกองไป เอา trigger กลับกองแล้วก็ search search อะไรก็ได้ลงมา search นี่แล้วกัน search มาในสภาพ rest แล้วก็เจวลินออกมา ใช่ไหม แล้วก็สมมติว่าเขามี rear guard แถวหน้า เราตี บังคับให้เขาการ์ด แล้วก็เราก็ตีเอาข้างตีต่อ แล้วก็จากนั้นเราก็ Phantom ตี กินสามใช่ไหม กินตัวนี้ แล้วก็กินข้างนี้ไป ให้กินนี่กับกินนี่ใช่ สามหก แล้วก็เช็ค trigger ไป ถ้าเกิดเขาไม่ไอ้นั่นอะไม่กินของตัวเอง ก็ ตีเข้าแบบง่ายๆครับผม แต่ถ้าเขากิน แล้วถ้าสมมติเราเช็คได้ stand โยนให้มาสคิวเลตนะฮะ ครับผมก็ตามนั้นนะ
ค่อนข้างเป็น deck ที่กาวใช้ได้นะฮะ
ค่อนข้างกาวฮะแล้ว
เพราะว่าถ้ามาตีกับ meta ปัจจุบันก็ไม่สามารถสู้ได้
ลองมาแล้ว
เพราะว่าปัจจุบัน
เขา
G Unit โหดๆเยอะครับ แล้วก็เหมือนว่าเลนมั่งน่าจะเล่น Vanguard ไม่เป็นแล้วครับ ไม่มีของซับให้มันเลยครับ
ไม่มีครับชุดสิบสี่ก็จะเป็นของลูอาร์ทั้งหมดฮะก็ถ้าอยากจะเล่นของแบบว่า
ใช่ครับ
Blaster จริงๆนะ ต้องรอภาคพีตอนภาค V ครับ เล่นเป็นพรีเมียม
อ่า ครับแล้วตอน
ไม่ก็เล่นเป็น standard ก็ได้ แต่ standard ก็คือเกรดสองเช็ค twin drive ได้แบบง่ายๆครับผม
ตอนนี้แบบอย่าไปเล่นเลย <laughs> แต่อยากติดตามแบบขำขันเล่นได้นะครับอ่า
แต่ถ้าเกิดแบบว่าเล่นแบบให้มันแบบว่าเก่งหน่อยๆ ก็คือจัดสายเดียโบครับผม
แนะนำครับว่าต้องซื้อชุดอะไรมามั่งครับ
L Legendary Deck หายากชิบหายนะฮะ
ก็ที่จริงอ่ะแต่ก่อนมันจะมี แอล ดี ที่เป็นกล่องแบบเล็กๆที่จะแบบ
กล่องร้อยยี่สิบเออ
ร้อยยี่สิบก็จะได้เป็นแบบเป็นเหมือน deck ใน แอล ดี เลยแต่ซื้อสี่กล่องอะไรเงี้ย
สองสองต้องซื้อสอง
สองกล่องใช่เพราะมันจะเหมือน ที ดี แต่ถูกแก้วออกมา
ครับผม แล้วก็
และ ทำมาครั้งเดียว
สี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าเออห้าเก้าห้าเก้าคุ้มกว่า
อ่าฮะครับ
ห้าเก้ามันจะได้ของซับเดียโบ แค่นั้นนะ แล้วก็ไปซื้อของตาม บี ที อะไรก็ได้ฮะ
ตาม บีทีที่เป็น
ยกเว้นศูนย์หก
Shadow นะฮะส่วนใหญ่
เออศูนย์หกก็ได้แหละ ถ้าอยากจะซื้อแบบว่าเอา stand
เอาสเปคดุก
ไม่ ซื้อห้าเก้ามาให้สเปซดุกแล้วก็วอร์ดีเมอร์
อ๋อ
แล้วก็คู่สองหนึ่ง
อ๋อครับผมนะ
อืม คาฮีดินกับอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ
โดยรวมว่าถ้าคุณจะเล่น Shadow ผมแนะนำว่าเป็นลูอาร์ตน่าจะคุ้มสุดครับ
ใช่ครับแต่ลูอาตามของเยอะนะครับ อย่างของลูอาที่จะสำคัญสำคัญนะ ก็คือไอไอคู่
ไอ้บาร์เนี่ย
ไอไอคู่นี้
<laughs> ไอไอไอคู่บาร์เนี่ย <laughs> โหดร้ายมากเลย
ไอคู่ไอคู่นี้สำคัญนะใส่สองถึงสามใบนี่คือเก่ง
แล้ว แล้วมันออกช่วง บี ที แรกๆซึ่งมันจะหายากครับผมนะ
บี ทีสี่บี ที สี่ กับสาม
มันหายากใช้ได้เลยครับ
บี ที สาม เราบอกอะไรให้ก่อนนะ ร้าน วี จี Gas น่าจะมียังมีขายอยู่นะฮะ
ครับผมนะ
ส่วนศูนย์สี่นี่คือ
ไม่ค่อยเจอครับ
ไม่เจอเลยครับ ไป ถ้าเกิดคุณเจอนี่คือคุณโชคดีครับผม
แล้วคุณซื้อมาเลยครับนะ
<laughs> อืม หรือไม่ถ้าจะไปหาแบบง่ายๆฮะอ่า
อ่า
การขายการ์ดในกลุ่มอะ
อือฮึกลุ่มตาม Facebook นะฮะ
ครับผม
โอเคครับมีอะไรจะพูดเอ่อเผื่อข้อข้อดีเล็กนี้ครับ มีไหมฮะ
ข้อดีเรื่องนี้ฮะ กาวครับ
ไว้เล่นสนุกสนุกขำๆกับเพื่อนนะครับ ข้อเสียจะตาม meta ไม่ค่อยทันหน่อย
<laughs> ข้อเสียคือตาม meta ไม่ทัน แต่และเออแต่ข้อดีอย่างหนึ่งฮะ เราสามารถกวนตีนเขาทีเผลอได้ตอนที่เขาบอกว่าทำบอร์ดน้อยๆฮะอย่างเช่นเขาเล่นเพลมูน เล่นแกนบู
ที่ที่ว่าแบบเออสไปบาเทอร์
สไปบาเทอร์เออใช่สามแคน
ใช่ที่มันจะแบบจบ turn การ์ดในบอร์ดหายไปมากมาย
เอ้ยเกลืมไปแค่นึงเกเนเจอร์
ใช่ครับนะสักเซส
ใช่ครับ ประมาณนั้นนะที่แบบว่า ทำให้บอร์ดหายน้อย ให้บอร์ดเขาเหลือน้อยที่สุดนะเราเขาก็จะแบบว่าเฮ้ย
แล้ว แล้ว
ชิบหายแล้วกู
เฮ้ยลืมไปเลยกูเจอ deck อะไรอยู่
เออครับผม
โอเคครับก็
สไปช็อตอะไรเงี้ย
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับรีวิว deck Shadow Paladin สาย Blaster นะครับ เดี๋ยวสายลูอาร์จะตามมานะครับผมนะ
ตามมาตอน บี ที สิบสี่ครับ ตอนนี้ขี้เกียจทำอะ
นะครับ ใช่ครับผมนะ
ยังคิดแนว deck ไม่ค่อยออก
ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ชอบไลค์แชร์ subscribe ไม่ชอบ dislike ครับ มีอะไรพูดคุยกันไปพูดคุยที่กล่องคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมนะครับ เรามีแฟนเพจนะครับผมนะ Delta Review นะครับผมนะ
ครับ
และก็ถ้ายอด Subscribe YouTube เรามี สามร้อย Subscribe และยอดกดไลค์เพจเรามีครบร้อยครับ เราจะแจกนี่ครับผมนะอเล็กซานดรอสนะครับผมนะ
อเล็กซานดรอสสองใบครับเพราะเนื่องจากเราได้มา
เราแจกอเล็กซานดรอสสองใบนะครับ
เอ้ยเราได้มากี่ใบวะ เราได้มาหกใบฮะ
เยอะครับผม
ก็เลยจะมาแจกซะเลย
ใช่ครับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เผามันลูก เผามัน ทำลายมัน